ทำแบบนี้ได้กินแน่นอนค่ะทุกคนพริกที่เราปลูกในกระถางต้นเก่าหลังจากที่ทรุดโทรมไปแล้วนะคะ ไม่ออกดอกหรือว่าเกิดโรคเชื้อราตามนี้ง่ายแสนง่ายนะคะ
นะ
ได้พริกต้นใหม่กลับมาติดดอกออกผลให้เรากันแบบยาวๆเลยค่ะ สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่เราจะปลูกพริกนะคะ ก็คือพริกเขาชอบแสงแดดค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะนำไปปลูกหรือว่าวางไว้บริเวณที่มีแดดส่องถึงเขาจะแตกยอดเร็วมาก หลังจากแตกยอดใบแล้วก็ควรกำจัดศัตรูพืชฉีดพ่นนะคะ น้ำยากำจัดแมลงสูตรไหนก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันศัตรูพืชต่างๆ มดหนอนเพลี้ยแมลงค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นน้ำยากำจัดเชื้อราแก้พืชใบเหลืองใบจุดใบด่าง หลังจากเก็บเกี่ยวไปนะคะ ต้นก็จะเริ่มทรุดโทรมเราก็มาตัดแต่งกิ่งค่ะไม่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่ค่ะ เราก็มาบำรุงด้วยสูตรนี้กันเลย ปุ๋ยคอกมูลวัว2ส่วน แล้วก็ผงขี้เถ้าถ่านกับถ่านก้อนเล็กๆทุบนะคะ1ส่วน ปูนขาว 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะนำไปโรยรอบๆโคนต้นเลยรดน้ำด้วยนะ หาวัสดุคลุมดินด้วยล่ะ รักษาความชุ่มชื้นนะคะ 7-10 วันเขาก็เริ่มแตกออกมาแล้วจ้ะทุกคนทุกๆ 15 วันอย่าลืมให้ปุ๋ยบำรุงด้วยนะคะ 30-40 วันเราก็จะเห็นพริกที่ปริดอกออกผลให้กับเราไว้เก็บกินเหมือนเดิมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาทุกคนนะ มาบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูพริกที่ปลูกในกระถางนะคะ ที่เราปลูกมาเก็บเกี่ยวแล้วเรียบร้อย หรือว่าพริกที่เกิดโรค เชื้อราใบหยิกใบงอใบจุดใบด่างต่างๆ ให้กลับมาต้นเจริญเติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตกับเราอีกครั้งหนึ่งแบบง่ายๆกันเลยจ้าทำอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ เราไปบำรุงฟื้นฟูต้นพริกกันเลยค่ะ
แม่จิ๋มปลูกพริกในกระถางไว้เก็บกินที่บ้านแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่น้อยนะคะ หลังจากที่เริ่มเก็บ ผลพริกออกเกือบหมดแล้ว แล้วเข้าหน้าฝนด้วย สภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะ นั่นคือโรคเชื้อรานั่นเอง แล้วก็เพลี้ยไฟเล่นงานค่ะ แต่แม่จิ๋มไม่ตัดทิ้งนะ วันนี้จะพาทุกคนมาฟื้นฟูพร้อมกันนะคะว่าทำยังไงให้พริกต้นโทรมๆแล้วก็เสียหายแบบเนี้ยให้กลับมาผลิดอกออกผลให้กับเราค่ะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ คุณผู้ชมอย่าตัดทิ้งนะ เรายังสามารถมาบำรุงฟื้นฟูได้นะคะ โดยการนับจากข้อตาเนี่ยนะคะสัก 2-3 ข้อแล้วก็ตัดเลยค่ะ ตามวิดีโอเลย การฟื้นฟูต้นพริก โดยการตัดแต่งกิ่งหลังจากที่เก็บเกี่ยวนะคะ จะช่วยยืดอายุของต้นพริกนะคะ ให้ระยะยาวเลย กิ่งที่เขาแก่นะคะ เขาก็จะแตกออกมาใหม่ ก็จะออกดอกออกผลให้กับเราเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเราไม่ทำการตัดแต่งกิ่งเลยนะคะ ต้นเขาก็จะโทรมลง หรืออาจตายได้เหมือนหมดอายุไขนั่นเองค่ะ การที่เราตัดแต่งกิ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกออกมาใหม่ ได้ต้นใหม่นั่นเองค่ะ หมั่นทำความสะอาดบริเวณลำต้นนะคะ หากมีมดเพลี้ยก็กำจัดซะนะคะ หรือว่ามีวัชพืชแล้วก็ถอนออกค่ะ เดี๋ยววัชพืชทั้งหลายเขาจะไปปกคลุมหน้าดินแล้วก็แย่งอาหารของต้นพริกนั่นเอง ทำให้พริกในกระถางของเราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ลำต้นก็จะแค่กันแกลนหรือว่าโตช้านั่นเองค่ะ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วก็ทำความสะอาดในกระถางเรียบร้อยนะคะ เราก็มากระตุ้น ในการให้ปุ๋ยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดใบ แล้วก็กระตุ้นระบบรากให้เจริญเติบโตนะคะ สูตรนี้แม่จิ๋มก็ใช้ปุ๋ยคอกมูลวัวค่ะ 2 ส่วน แล้วก็ถ่านทุบเป็นก้อนเล็กๆ ผสมกับผงขี้เถ้าถ่านนะคะ อีก 1 ส่วนค่ะ ปูนขาว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ดินหมักใบก้ามปูค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นการแตกยอดใบนะคะ เราก็ต้องให้ NPK นะคะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม อาหารหลักค่ะ แล้วก็ธาตุอาหารรองนะ ก็จะมีใน ปุ๋ยคอกมูลวัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ผงขี้เถ้าถ่านก็ช่วยกระตุ้นระบบราก ช่วยให้ลำต้นเขาแข็งแรง แล้วก็ปูนขาวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็โรยรอบๆโคนต้น 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ เพียงสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ปูนขาวจะช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะคะ แล้วก็ช่วยให้พืชแข็งแรงปรับปรุงโครงสร้างดินให้ดินดีค่ะ ถ่านเขาก็จะช่วยขับไล่มดหนอนแมลงเพลี้ยเพราะว่ามีกำมะถันนะคะ กระตุ้นระบบรากทำให้รากแข็งแรง ถ้าดินยุบนะคะ หรือว่าเห็นรากของต้นพริกแล้วเราก็เติมดินลงไปค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ หรือว่าเปลี่ยนดินใหม่นะ ดินที่แม่จิ๋มใช้ก็จะใช้ดินหมักใบก้ามปูค่ะ ทำให้พืชแข็งแรงเพิ่มธาตุสารอาหารในดินนะคะ หลังจากเติมดินลงไปแล้วรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เพื่อให้น้ำเป็นตัวละลาย ปุ๋ยลงสู่รากเขาจะได้แตกยอดแตกใบเร็วๆนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมรดน้ำให้สม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยวันละ1ครั้งค่ะ แต่ถ้าอากาศร้อนควรจะเป็นเช้าเย็นเลยนะ สัก 7-8 วัน หลังจากที่ใบเริ่มแตกออกมา ก็วันละครั้ง หรือวันเว้นวันได้ค่ะ อย่าปล่อยให้ผิวดินแห้งนะ ไม่อย่างนั้นเขาไม่ได้รับน้ำเพียงพอ เขาก็จะไม่แตกยอดใบค่ะ เพื่อป้องกันวัชพืชแล้วก็รักษาหน้าดินให้ชุ่มชื้น ต้นพริกของแม่จิ๋มจะได้แตกออกมาเร็วๆและสมบูรณ์นะคะแม่จิ๋มก็จะหาวัสดุคลุมดินค่ะ ที่บ้านมีฟางข้าวแม่จิ๋มก็นำฟางข้าวนะคะ มาปกคลุมหน้าดินค่ะ หรือบ้านใครมีเศษหญ้าแห้งๆก็ใช้เศษหญ้าแห้งได้นะคะทุกคน พอเขาย่อยสลายเขาจะกลายเป็นปุ๋ยบำรุงต้นพริกของเราได้อีกต่างหากค่ะ ช่วง 10-15 วันใบเริ่มที่จะแตกออกมา ควรฉีดพ่นน้ำยาป้องกันกำจัดโรคเชื้อราและศัตรูพืชด้วยนะคะ น้ำยาป้องกันกำจัดเชื้อราที่บ้านแม่จิ๋มก็จะใช้น้ำปูนใสค่ะ หรือว่าน้ำปูนแดงกินหมากนั่นแหละนะคะ เข้าไปดูย้อนหลังว่าทำอย่างไรนะคะ ฉีดพ่นวันเว้นวันค่ะ ป้องกันโรคพริกผลเน่าใบหยิกใบงอกระตุ้นการแตกยอดใบ ให้เขาออกดอกออกผล ป้องกันเพลี้ยมดหนอนแมลงด้วยสูตรน้ำกระเทียมหมักหรือว่าน้ำหัวหอมนั่นเองค่ะ หรือว่าน้ำส้มควันไม้สะดวกสูตรไหนเลือกทำได้เลย ส่วนวิธีการใช้เข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ และสิ่งที่ควรรู้ในการปลูกดูแลพริกค่ะทุกคนหลังจากที่เราปลูกไปนะคะ เริ่มแตกยอดใบออกมา เราก็บำรุงปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ หรือว่าปุ๋ยคอกมูลวัว มูลไส้เดือนเพื่อกระตุ้นระบบรากทำให้แตกยอดใบเป็นพุ่ม พร้อมที่จะ ผลิดอกออกผลค่ะ พริกจะเจริญเติบโตได้ดีต้องสังเคราะห์แสง และวางที่เหมาะสมนั่นคือมีแสงแดดส่องถึงทั้งวันค่ะ เขาถึงจะแตกยอดใบ และทำให้ลำต้นแข็งแรงค่ะ การรดน้ำก็สำคัญนะคะ โดยเฉพาะอากาศร้อนๆหรือว่าช่วงที่ใกล้ออกดอกควรรดน้ำสม่ำเสมอค่ะ เขาถึงจะออกดอกนะ ถ้าขาดน้ำเขาจะสลัดดอกทิ้งค่ะ แล้วก็อย่าลืมให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ทุกๆสัปดาห์หรืออย่างน้อยทุกๆ15 วันหมั่นกำจัดศัตรูพืชมดเพลี้ยหนอนแมลง หรือว่าโรคเชื้อราสม่ำเสมอ เท่านี้เราก็ได้พริก ต้นใหม่กระถางเดิมไว้เก็บกินอีกครั้งอย่างยาวนานเลยค่ะ
แม่จิ๋มว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ